คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงวิธีการทำ Subtitle นะครับ ซึ่งการทำ Subtitle ถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่สำคัญในการสร้างสรรค์คลิปวิดีโอของเราให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค หลังจากที่เราเลือก media หลักเข้ามาแล้วนะครับ เลือกวิดีโอที่เราต้องการจะทำ Subtitle แล้วนะครับ ให้เราทำการ bookmark นะครับ bookmark จุดต่างๆ ที่เราต้องการที่จะทำ Subtitle ก่อนนะครับ วิธีการทำ bookmark คือให้เราขยายมือนะครับไปที่แท็บไทม์ไลน์ให้กว้างมากขึ้นนะครับ อ่า ให้กว้างมากขึ้นเห็นไหมฮะ กว้างเสร็จเรากดฟังหนึ่งรอบนะครับ กดฟังหนึ่งรอบก่อน อ่า สวัสดีประมาณตรงนี้นะครับ อ่า โอเค ประมาณตรงนี้นะฮะ อ่า สมมติตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณสาม ให้เรากด เห็นไหมฮะ มันจะมีสีแดงตรงนี้ให้เรากดที่สีแดงนะครับ แล้วก็เพิ่ม bookmark นะครับ โอเค จะเป็นสีม่วงมากขึ้น เอ้ย จะเป็นสีม่วงขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นกด play ต่อครับ
วันนี้
อ่า วันนี้นะครับ วันนี้
พบกับ
วันนี้นะครับ โอเค
วันนี้พบพบ
อ่า วันนี้ตรงนี้นะครับ เราก็กด ให้เป็นสีม่วง
พบกับช่อง Double J Family กับพี่
อ่า กับพี่ นะครับ แล้วกด
ตั้งใจและน้อง
และน้องพอใจ
น้อง
แล้วกด
พอใจ
โอเคนะครับ ก็จะมี bookmark ขึ้นมานะครับ เป็นสีม่วงขึ้นมา เราก็รู้แล้วว่าอันนี้เป็นปุ่ม เป็น bookmark ที่เราจะต้องทำใส่ Subtitle เข้าไปนะครับ ทีนี้ขั้นตอนถัดมานะครับ ให้เราไปที่เลื่อนมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วไปที่คำว่า layer ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตัวอักษร แล้วก็พิมพ์คำอะไรก็ได้ครับง่ายๆ อย่างเช่นคำว่าสวัสดีก่อน สวัสดีนะครับ ปุ๊บ อ่ะ ก็จะมีแท็บ text ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ ให้เราเลื่อนนะครับ เลื่อนแท็บ text นะครับ ให้ไปสุดวิดีโอที่เราต้องการเลยครับ สุดวิดีโอของเรา ปุ๊บ อ่า สุดนะครับ อ่า พอสุดแล้วเราก็เลื่อนกลับมานะครับ เลื่อนกลับมา แล้วเราก็ทำการแต่งเทคข้อความของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรนะครับ เลือกฟอนต์ที่เราต้องการ เลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ โอเค เลือกสีที่เราต้องการนะครับ เราต้องการสีอะไรอยากให้เป็นสีเทานะครับ สีเทา สีเทา แล้วก็เลือกนะครับ พื้นหลังนะครับ พื้นหลัง เอาพื้นหลังสีอะไรดีเอ่ย พื้นหลังสีขาวแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็เห็นไหมฮะ พื้นหลังเนี่ย ถ้าเรา มันจะขึ้นมาอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ ขึ้นมาเฉพาะตัวอักษรนะครับ เราสามารถเลือกให้พื้นหลังเนี่ยขึ้นทั้งแถบวิดีโอได้ โดยที่กดตรงนี้นะฮะ อ่า ตรงนี้ ปุ๊บ เห็นไหมฮะ จะขึ้นมาทั้งแถบวิดีโอ ทีนี้เรารู้สึกว่า เฮ้ย สีพื้นหลังมันเข้มไป อยากจะปรับนะครับ เราเข้าไปที่พื้นหลังอีกรอบหนึ่ง แล้วก็กดที่ตรงนี้นะฮะ แถบสีตรงนี้ แล้วก็ปรับ capacity ตรงนี้นะครับ ให้เหลือสัก ยี่สิบห้า ก็ได้ ยี่สิบ ก็ได้ครับ โอเค แล้วกดเครื่องหมายถูก หรือจะเปลี่ยนสีก็ได้ฮะ อ่า หรือจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ โอเค เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ โอเค ก็ยังดูไม่สวยอยู่นะครับ เป็นสี สีเหลือง โอเค เพิ่ม capacity เข้ามานะครับ ตัวอักษรก็ต้องเปลี่ยนสีหน่อย เพราะสีดำมันจมนะครับ เราจะเป็นสีขาวก็ได้นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็เลื่อนแถบลงมาครับ เลื่อนแถบลงมา โอเค ให้อยู่ด้านล่าง เป็นซับด้านล่างนะครับ โอเค ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทั้งแถบเลย เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นทั้งแถบแบบนี้ไปเรื่อย โอเค ทีนี้วิธีการก็คือเมื่อกี้เรา bookmark ไว้แล้ว ถูกไหมฮะ เรา bookmark ไว้แล้วว่าตอนไหนที่จะเป็นเสียงของการพูดนะครับในวิดีโอ เราก็จะใส่ Subtitle เข้าไปนะครับ ช่วงแรกไม่มีการพูดนะครับ ช่วงแรกไม่มีการพูด การพูดครั้งแรกจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ สีม่วงตรงนี้ อ่า สีม่วงตรงนี้ เราก็เลื่อนนะครับ เลื่อนแถบไทม์ไลน์ สีแดงให้มาชนกับสีม่วง จนแถบเป็นสีม่วงนะครับ ปึ๊ก อ่า พอเป็นสีม่วงเสร็จปุ๊บ ให้เรากดตรงนี้นะฮะ กดที่แถบ Text และกดตัด แล้วก็แยกที่หัวอ่านตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า โอเค และหลังจากนั้นนะครับ เราก็พิมพ์นะครับ พิมพ์ กดไปที่ Text นะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวอักษร อ่า ยัง ยังไม่ต้องพิมพ์ฮะ ขออภัยครับ เราก็เลื่อนไปอีกนะฮะ เลื่อนไปอีก เลื่อนไปอีก ให้ไปตรงกับสีม่วงจุดที่สองที่เรา bookmark ไว้นะครับ โอเค อ่า ให้ตรง ให้ ให้ ให้เป็นสีม่วงนะฮะ โอเค อ่า ตรงนี้ไม่ยอมขึ้นนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร ถ้าไม่ขึ้นเอาใกล้เคียงก็ได้ครับ ก็กด แล้วกดตัดนะครับ แยกที่หัวอ่านเหมือนเดิม โอเค จุดถัดไปครับ จุดที่สาม เราก็เลื่อนไปเรื่อย โอเค โอเค แล้วก็แยกที่หัวอ่านเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนไปอีกนะฮะ แยกที่หัวอ่าน โอเค ครบแล้วนะฮะ พอครบเสร็จเราก็ย่อไทม์ไลน์ให้เล็กลง โอเค ทีนี้ขั้นตอนสำคัญเลยก็คือก่อนที่เราจะมาตัดเทคนะครับ ออกเป็นช่วงช่วงช่วงนะครับ เราต้องตั้งค่าแต่งอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาแต่งทีละอันทีละอันทีละอัน อันนี้เราแต่งทีเดียวเลย ที่เหลือเราแค่มาใส่ข้อความที่เราต้องการ ช่วงแรกนะครับ ไม่มีคำพูดนะแป๊บนึงนะฮะ เราควรเพิ่มเสียงหน่อย เพิ่มเสียงที่วิดีโอหลักนะครับ ให้ดังขึ้น โอเค ช่วงแรกจะไม่มีข้อความ อ่า โอเค งั้นเราก็คลิกไปที่ท่อนแรกเราก็ตัดทิ้งได้เลยครับ กดที่ลบ โอเค มาท่อนนี้สวัสดีนะครับ ท่อนแรกคือสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะฮะ เราก็แก้ไข สวัสดีค่ะ ใช้คำว่าสวัสดีค่ะแล้วกันนะครับ โอเค แล้วกดเครื่องหมายถูก แล้วก็กด play
วันนี้พบกับ
อ่า ตรงนี้นะฮะ เป็นช่องที่สอง น้องพูดว่า
พบกับช่อง Double J Family
อ่า วันนี้พบกับช่องนะครับ วันนี้พบกับช่อง เราก็พิมพ์นะครับ วันนี้พบกับช่อง Double J Family Double J Family นะครับ โอเค แล้วกดเครื่องหมายถูก แล้วก็กดเครื่องหมายถูกด้านบนอีกที แล้วกด play อ่า กับพี่ อ่า ตรงนี้เป็นกับพี่ตั้งใจนะครับ โอเค เราก็มาแก้ไขเป็นกับพี่นะครับ กับพี่ตั้งใจ แล้วกด และน้องพอใจตรงนี้นะฮะ โอเค เราก็มาแก้ไข และน้องพอใจนะครับ โอเค กดเครื่องหมายถูก โอเค ทีนี้เราก็ลองมาเล่นดูนะครับ โอเค อ่ะ ลองดูนะฮะ กดเครื่องหมายเพ ปั้ง
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Double J Family กับพี่ตั้งใจและน้องพอใจ
อ่า เห็นไหมฮะ เราก็จะได้ Subtitle ขึ้นมานะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะฮะ จะช่วยทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดวิดีโอยาวมากๆนะครับ เราก็ต้องใช้ตัวช่วยนะครับ ซึ่งเป็นเนี่ยฮะที่ผมบอกเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือการอัดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ การอัดเสียงนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการทำ Subtitle ให้กับคลิปวิดีโอของเรา สำหรับคลิปนี้นะครับ โจ Easy Clip ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ